จากการค้นคว้าฝึกฝนจิตใต้สำนึกด้วยตัวผมเอง ทำให้ผมเข้าใจธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ผมได้ตระหนักรู้ตัวตนที่สูงส่ง ผมได้ ตระหนักรู้ความเร้นลับของจักรวาล ผมได้พบกับความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผมยังจำได้ได้ดีว่า ตัวผมเอง ถึงกับคุกเข่าลงบนพื้น ที่เต็มไปด้วย กรวดหินดินทราย บนเทือกเขาหิมาลัยที่ยิ่งใหญ่ ความรู้สึกตื้นตันใจ เกิดขึ้นกับผมอย่างฉับพลัน น้ำตา ไหลอาบแก้ม อย่างควบคุมไม่ได้ น้ำตา หยาดหยด ลงสู่พื้นแผ่นดิน หิมาลัยแห่งนั้น ผมรู้สึกแต่เพียงว่า ชีวิตของผม ช่างยอดเยี่ยม ผมโชคดีเหลือเกิน ที่ได้ใช้ชีวิต บนเทือกเขาหิมาลัย ในถ้ำเร้นลับศักดิ์สิทธิ์ ที่ผมมักหาโอกาสมาฝึกฝนตัวเอง จากการทำสมาธิ ครั้งแล้วครั้งเล่า จนผมได้ทบทวนตัวเอง ได้เขียนหนังสือ ได้มองเห็นจิตวิญญาณที่เร้นลับของตัวเอง ที่ถอยกาลเวลาไปนับร้อย นับพันปี ผมไม่อาจปฏิเสธได้ว่า ผมคือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าวิญญาณ และจิตวิญญาณของผมเป็นนิรันดร์ ผมเชื่อมโยงกับจักรวาล ด้วยการทำสมาธิ ในถ้ำ ที่มีเพียง แสงวับแวม ของเปลวไฟ จากตะเกียงน้ำมันเนย ทำให้ผมรู้สึกถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง ดวงวิญญาณของผมได้ตระหนักรู้ว่า ผมต้องไว้วางใจในตัวเอง ดวงวิญญาณของผมได้ตระหนักรู้ ภารกิจหน้าที่ในการถ่ายทอดประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ผมจึงต้องเขียนหนังสือเล่มแล้วเล่มเล่า เดินทางไปฝึกฝนจิตครั้งแล้วครั้งเล่า จนกว่าดวงวิญญาณของผม จะบรรลุแจ้ง ถึงชีวิต อันยิ่งใหญ่ ความรู้สึกถึงการสัมผัสความสงบดื่มด่ำในสมาธิและจิตวิญญาณ ท่ามกลางแสงริบหรี่ จากตะเกียงน้ำมันเนย ในถ้ำเร้นลับแห่งนั้น เป็นการพบคำตอบของชีวิตอย่างลึกซึ้งที่สุด อย่างที่ไม่เคยได้รับมาก่อน คือการค้นพบว่า เรา ต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความรัก ความซาบซึ้งใจของชีวิต ความรู้สึก ว่าความรัก มีอยู่ทุกคนทุกแห่ง และความรัก มีอยู่มากกว่าความกลัว แม้ร่างกายเป็นเพียงที่อยู่ของจิตวิญญาณ แต่จิตวิญญาณนั้น ไพศาล หาที่สุดไม่ได้ ในที่สุด เราจะต้องหลุดพ้นจากความกลัว หลุดพ้นจากความอ่อนแอ เมื่อถึงเวลา ที่ต้องลาจากโลกใบนี้ไป ผมพร้อมละทิ้งทุกอย่าง ผมพร้อมรับใช้จิตวิญญาณที่แท้จริงของผม ชีวิตของผมมีเป้าหมายสำคัญที่สุด คือการทำงานเพื่อมวลมนุษยชาติ ผมซาบซึ้งกับชีวิตเหลือเกิน ภายในของผมช่างล้ำลึกและดื่มด่ำ กับจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ ผมจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับโลกและสากล จักรวาล ความดีงามเป็นแก่นแท้ของชีวิต ที่สั่นสะเทือนอยู่ในเซลล์ ในอะตอม อยู่ในส่วนลึกที่สุด ในโครโมโซมหรือ ดี เอ็น เอ นี่กระมัง คือความถี่ที่สั่นสะเทือนจิตสำนึกรู้อย่างสูงสุด ของผม ความซาบซึ้งดังกล่าว ทำให้ผมซบหน้าลงบนดิน สะอึกสะอื้น ด้วยความซาบซึ้งใจ เป็นความรู้สึกที่ได้ค้นพบ และได้เดินทางมาจนถึง วินาทีแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ความรู้แจ้ง ความตระหนักรู้อันยิ่งใหญ่ เกินกว่าจะใช้ คำอธิบายใดๆ ผมอยู่ท่ามกลางธรรมชาติในถ้ำเล่นลับแห่งนั้น ผมตระหนักรู้ว่า ชีวิตของผม อยู่เหนือกาลเวลา วิญญาณของผมเป็นอิสระจากการเกาะกุม ออกจากร่างกาย ออกจากสิ่งทั้งมวล ผมรู้สึกเสมอว่า ผมกำลังได้เข้าถึงรากเหง้าแห่งตัวตน ที่แท้จริงของผม เข้าถึงความรู้สึกของพลังเร้นลับแห่งจิตใต้สำนึก เข้าถึงสนามพลังควอนตัม ที่ไร้ขอบเขต นับจากนี้ไม่มีความเด็ดเดี่ยวไม่มีความโดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะความโดดเดี่ยวจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของผมอีกเลย ผมรู้สึกถึงชีวิตที่ไร้ขอบเขต เมล็ดพันธุ์ของดอกไม้ ที่กำลังเติบโตจากการเพาะหว่าน แสงแดด ที่สาดส่อง น้ำที่รดริน คือหัวใจ บริสุทธิ์ เวลาที่ยิ่งใหญ่ดุจดังต้นอ่อนที่กำลังงอกงาม แมกไม้นานาพันธุ์ผลิใบอ่อนไปทั่วโลก ทั่วจักรวาล ประสบการณ์ที่ผมกำลังถ่ายทอด ก็เปรียบประดุจดังดอกไม้บาน ในหัวใจของพวกเราเช่นเดียวกัน ดอกไม้ที่กำลังผลิบานในหัวใจของผม ดอกไม้ ที่กำลังผลิบานในหัวใจของผู้คนมากมาย นับแสนนับล้านล้านคนทั่วโลก นั่นคือเจตนารมณ์อันยิ่งใหญ่ ที่รู้สึกและสัมผัสได้ว่า จักรวาลได้มอบหมาย ให้ผมทำในสิ่งที่วิเศษที่สุด ให้เกิดขึ้น ความตระหนักรู้ของดวงวิญญาณ ทำให้ผมได้รู้ว่า พระเจ้ามีอยู่ทุกคนทุกแห่ง สภาวะ แห่งความจริงแท้และองค์ความรู้สูงส่งนั้น มีมากกว่าเหตุผลทางตรรกะ ผมควรจะมีชีวิตอยู่เหนือ จินตนาการ ผมควรแสวงหาความจริงแท้ ที่จะได้หลุดพ้นจากข้อกังขา ท่ามกลาง ความเงียบสงบ และความล้ำลึกของชีวิต คือคำเชิญชวนให้ผม รู้สึกถึงจิตวิญญาณ ที่กำลังลุกโชนโชติช่วง ขึ้นภายใน ผมเอง ผมได้สัมผัสอำนาจแห่งสัจธรรม ซึ่งเป็นเสมือนพลังแห่งจิตใต้สำนึกสูงส่ง กำลังดึงดูดดวงวิญญาณของผมให้เข้าสู่ ความรู้สึก ความรู้สึกของความตื่นรู้เบิกบาน ที่ยอดเยี่ยมล้ำลึก จนไม่สามารถที่จะที่จะอธิบาย เป็นคำพูดได้ ดวงวิญญาณ กำลังผ่านขั้นตอนการฝึกฝนครั้งแล้วครั้งเล่า เป็นการหล่อหลอมขัดเกลาในรูปแบบ ทิเบตโบราณ ดังครูผู้ยิ่งใหญ่เคยถ่ายทอดให้ผม นานแสนนานมาแล้ว พลังแห่งความเงียบสงบนี้ ทำให้ผมได้ติดต่อกับต้นกำเนิด ที่มีอำนาจสูงส่ง อาจเรียกว่า พุทธสภาวะ จิตจักรวาลหรือ พระผู้เป็นเจ้าก็ได้ ผมคุกเข่าลง และซบหน้า ลงบนพื้นหน้าถ้ำ ขณะที่ความรู้สึกตื้นตันท่วมท้นขึ้นมา น้ำตาของผมไหลพราก ด้วยมีโอกาส ที่จะ ที่จะได้เข้าถ้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นอีกครั้ง ผมบอกไม่ถูกว่าทำไมผมถึงรู้สึกเช่นนี้ ผมรู้แต่ว่าครูผู้ยิ่งใหญ่ รอการกลับมาของผม รอคอยความรู้แจ้งจากการเดินทางของจิตวิญญาณดวงนี้ ย้อนกลับไปในความทรงจำเมื่อครั้งอดีต ผมกักขังตัวเอง กับการฝึกฝนครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกครั้ง ครูจะเคาะประตูเพื่อถามว่า เธอเป็นอย่างไรบ้าง แทบทุกครั้ง ผมมักจะตอบครูว่า ผมสบายดี ผมสบายดี ทั้งยังถามความรู้สึก ในห้วงฝึกฝนของผม และผมก็จะตอบเสมอว่า ผมรู้สึกถึงความสงบ และสันติสุข จากใจของผม ครูบอกกับผมว่า ศิษย์ที่รัก เธอจงพบอัตตาของตัวเธอ เธอจงค้นพบชีวิตที่แท้จริงของเธอ เธอจะได้เข้าถึงตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของเธอ เธอจงค้นพบแสงสว่าง ที่พยายามตามหามานานแสนนาน เธอจงค้นพบความรู้แจ้งในชีวิต ที่ทำให้อัตตาสลายไป จงค้นพบจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเธอ เธอจะได้ค้นพบภารกิจยิ่งใหญ่แห่งการเกิดมาในชาติภพต่อไปอีกแปดร้อยปีข้างหน้า เธอจะไปเกิดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อื่น และจะต้องเดินทางข้ามภูเขาหิมาลัย เพื่อนำความรู้แจ้งกลับสู่ที่นี่อีกครั้ง พร้อมกับนำความรู้แจ้งแห่งการฝึกฝนณที่แห่งนี้ ไปเผยแพร่กับผู้คนทั่วโลก เพื่อที่จะได้สลายอัตตาตัวตน และเข้าถึงการตระหนักรู้พลังแห่งดวงวิญญาณอันสูงส่ง มันเป็นความทรงจำที่นานแสนนาน ในถ้ำเร้นลับแห่งนั้น แต่ในความรู้สึกของผม ราวกับว่า มันเพิ่งเกิดเมื่อวันวาน ครูบอกกับผมอีกว่าผมคือดวงวิญญาณ ที่อาสามายังโลกมนุษย์ เพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณ แห่งโพธิญาณ เพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณ แห่งโพธิญาณ เพื่อเป็นหนึ่งเดียว กับจิตวิญญาณ แห่งโพธิญาณ เสียงของครู ดังต่อไปอีกว่า เมื่อเธอไว้วางใจในชีวิต ยอมเสียสละดวงวิญญาณและอุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อค้นพบจิตวิญญาณอันสูงส่ง เธอจะได้ค้นพบ ความจริงแห่งชีวิต และนี่คือการเดินทางของดวงวิญญาณ และวัฏจักรชีวิต ที่ไม่มีวันจบสิ้น จนกว่าเธอจะยอมจำนนจนกว่าจะบรรลุธรรมแห่งชีวิต เธอจะมาหาเราอีกครั้ง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เธอจะได้ค้นพบว่าโลหิตของเธอไหลเวียนผ่านสนามพลังชีวิตเซลล์ที่ยิ่งใหญ่ และค้นพบความล้ำลึกของจิตใต้สำนึกอันสูงส่ง ซึ่งก็คือดวงวิญญาณเดิมแท้หรือจิตเดิมแท้ ของเธอนั่นเอง เธอจะได้ค้นพบธรรมชาติอันสูงส่ง จากตัวเอง ด้วยการฝึกฝนจิตครั้งแล้วครั้งเล่า จนกว่าเธอจะตระหนักรู้ว่าความรักคือสสารและพลังงานที่ยึดโยงอยู่ในเซลล์ในจักรวาล ความทรงจำมันยิ่งใหญ่และดวงวิญญาณบริสุทธิ์จะหลอมละลายความท้อแท้สิ้นหวังความรู้สึกขาดแคลนหวั่นไหวและหวาดกลัวของเจ้า ให้สลายไป ดุจแสงตะเกียงที่ขับไล่ความมืดไปจนหมดสิ้น ความรักคือสสาร และพลังงานที่ยึดโยง อยู่ในเซลล์ ในจักรวาล ความทรงจำมันยิ่งใหญ่ และจิตวิญญาณบริสุทธิ์ จะหลอมละลายความท้อแท้สิ้นหวัง ความรู้สึกขาดแคลนหวั่นไหว และความหวาดกลัวของเจ้าให้สลายไป ดุจแสงตะเกียงที่ขับไล่ความมืดไปจนหมดสิ้น ครูบอกผมเช่นนั้น และผมก็ได้ตระหนักรู้ถึงความสงบนั้นจริงๆครูยังบอกกับผมอีกว่า เมื่อเธอได้ค้นพบดวงวิญญาณนั้นยิ่งใหญ่แล้ว แสงสว่างจากตะเกียงน้ำมันเนย จะไม่มีความหมายกับเธออีกต่อไป เพราะแสงสว่างจากดวงวิญญาณของเธอจะส่องสว่างท่ามกลางความมืดมน ความรักอันไม่มีอาณาเขต ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานสูงสุดจากโพธิสภาวะ จะทำให้เธอค้นพบความรู้แจ้งแห่งจิตวิญญาณสูงส่ง ขอให้เธอ ไว้วางใจในอำนาจความศักดิ์สิทธิ์และชีวิตอันเร้นลับ ขอให้เธอจงใช้ชีวิตอยู่เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับโลกอยู่เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับโลกอยู่เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับโลกและดวงวิญญาณของเธอไปตลอดกาล ไม่ว่าเธอจะกลับมาเจอเราอีกหรือไม่ แต่สิ่งที่เรา ถ่ายทอดและสั่งสอนนี้ จะดำรงอยู่ในจิตใต้สำนึกและดวงวิญญาณของเธอ ทุกครั้งที่เธอกลับมาในถ้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เธอจะตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เราสอน และนำสิ่งที่เราสอนไปเผยแพร่กับเพื่อนมนุษย์และผู้คนทั้งหลายในโลกใบนี้ นี่คือพรจากเรา เธอจะกลับมา เพื่อสำนึกรู้ในวิญญาณ และจดจำสิ่งต่างๆที่เราสอนไว้ นำไปถ่ายทอดความรู้แจ้งนี้ ให้กับมวลมนุษย์ ให้เขาหลุดพ้นจากความติดยึด และเข้าถึงธรรมชาติอันสูงส่งแห่งดวงวิญญาณ เช่นเดียวกับพวกเราที่ฝึกฝน เพื่อเข้าสู่ความรู้แจ้ง แห่งจักรวาล ขอบคุณดวงวิญญาณนั้นยิ่งใหญ่ ขอบคุณครูธรรมในหัวใจและดวงวิญญาณของผม ขอบคุณปรมาจารย์ ครูจารย์ ครูบาอาจารย์ ทุกๆท่าน ทุกๆพระองค์ ทั้งที่มีขันธ์ และไม่มีขันธ์ เราจะกลับมาพบกัน ที่นี่อีกครั้ง ขอบคุณจากหัวใจ สวัสดี